ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ไอ้หนุ่มนี่มีอนาคตไกล คุณภาพใหม่แห่งความกระหาย สเตฟาน บายเซติส เขาแสดงให้เห็นพอประมาณแล้วว่าเขาคืออนาคต กระหายกล้าเล่น ไม่มีหยอง ตอนนี้เขาต่อสัญญาใหม่ อยู่กันไปยาวๆ อยู่กันไปจนถึงทีมที่กำลังสร้างใหม่กันไปเลย สเตฟาน บายเซติส ผ่านมาตรฐานประทับตราคุณภาพ ทำงานหนักจนได้รับคำชม ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วปานฟ้าสปีด สเตฟานยังงงๆกับวันเวลาณปัจจุบันนี้ จากดาวรุ่งตอนนี้กลายเป็นผู้เล่นสายมุ่งมั่น ขยันเล่น น่าเชียร์ เล่นดี มีคุณสมบัติของนักฟุตบอลที่ดี เคลื่อนที่ได้ฉลาด แนวทางการเล่นของเขาทำให้สโมสรมีความสุขในเวลานี้ เขาเป็นลูกครึ่งสเปนิชกับเซอร์เบีย เกิดในครอบครัวนักฟุตบอล พ่อของเขาเคยเล่นทีมชาติเซอร์เบีย โดยเล่นในตำแหน่งกองกลางเหมือนกันครับ เคยเล่นให้กับสโมสรใหญ่ๆ อย่างบราก้าหรือเลสตาเบลเกต นั่นหมายถึงว่าเขามี DNA นักฟุตบอลมาตั้งแต่กำเนิด เขามีหัวใจของนักสู้โดยธรรมชาติครับ ตอนเริ่มเขาเริ่มกับตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟกับเซลตาบิโก และพัฒนามาเป็นกองหลังในสไตล์โมเดิร์นทำเกมรุกได้ด้วยในบางอารมณ์คะนอง เขาย้ายมาจากเซลตาบิโกสู่ลิเวอร์พูลในวัยเพียงแค่ 16 ปี ในราคาค่าตัว 250,000 ยูโร หรือราวๆ 9 ล้านกว่าบาท ตอนนั้นหลายสโมสรต้องการเขาอย่างมากครับ เพราะนี่คือดาวรุ่งลือนาม แต่ผู้อำนวยการอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลพร้อมนิกมาเชล ผู้ช่วยของเขาและแบร์รี่ลูตัส โค้ชทีมU23 ต่างช่วยกันโน้มน้าวใจสเตฟาน เลือกย้ายมายังถิ่นแอนฟิลด์และเขาก็ต้องการมาฝึกปรือกับเจอร์เกนคล็อปด้วย เขามองว่าสโมสรแห่งนี้คือความฝันของเขา และเป็นที่ที่เหมาะสมกับเขาในการพัฒนาฝีเท้า ลงล็อกเข้าแก๊ปต่างฝ่ายต่างมีใจ ช่วงแรกเริ่มกับสโมสรแห่งนี้ เขาลงเล่นส่วนใหญ่ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กในระดับ U18 เขาแสดงให้เห็นถึงคุณภาพในการจ่ายบอลและความสามารถในการพาบอลจากหลังขึ้นไปหน้าอันโดดเด่น ต่อมาทางสตาฟจับ modify นิดหน่อย ให้ลองตำแหน่งกลางรับในทีมชุดที่ใหญ่กว่าเพราะมองเห็นความอเนกประสงค์ในตัวเขา สเตฟานไม่มีอิดออด พร้อมกับฝึกเล่นให้เนียบ เล่นตรงไหนก็ได้ ขอให้ได้เล่นฟุตบอลก็เป็นพอ หากบอสหรือสตาฟบอกจับไปเล่นตรงไหน เขาก็พร้อมเสมอ เขาทำได้ไม่เร็วเลยครับในช่วงเริ่ม เพราะทักษะนั้นแน่นอยู่แล้ว จากบทบาทในการคุมจังหวะเกม ความมานะมุ่งมั่นในสนามก็แสดงให้เห็นว่า เขาสามารถไล่บทช่วยกรองบอลได้เป็นอย่างดี ช่วยงานพี่ๆได้เยอะเลย ตอนนี้เขาพยายามอย่างมากในการเรียนรู้จากพี่ๆในสนามซ้อมครับ เฝ้ามองวิธีการเล่นแบบมือโปร การยืนพื้นที่ การ pressing ต่างๆ นานา เพอแป๊บเดียวเลี้ยวพูลก็ติด skill ให้เขาเล่นได้ทั้งกองหลังและกองกลางไปแล้วครับ พอปล่อยเขาลงสนามก็ได้เห็นทั้งทัศนคติที่ดี ความตื่นตัว ความเฉลียวฉลาดในการเล่น เป็นฟุตบอลพลังหนุ่มที่น่าจับตามอง ปีก่อนเขายังเล่นฟุตบอลเยาวชนอยู่เลยครับ แต่เขาได้มา pre-season ได้ใกล้ชิดกับความเป็นมืออาชีพมากขึ้น นั่นเป็นช่วงเวลาที่เขาคิดว่าเขาทำได้ดี จนเขาถูกเลือกเข้าสู่ทีมชุดใหญ่ แต่ตอนนี้เขาได้ประเดิมสนามไปแล้วครับ ได้ลงเล่นเรื่อยๆ เขาบอกว่ามันมหัศจรรย์มากๆ และมันเกิดขึ้นเร็วมากๆ ที่ลิเวอร์พูลทำให้เขาสบายใจ ในห้องแต่งตัวเขาเป็นน้องเล็กสุดก็จริง แต่เขาไม่ได้รู้สึกกดดันมากมาย เขามีเพื่อนร่วมทีมที่เข้ามาทักทายทำความรู้จัก ผู้เล่นสเปนิชก็พยายามช่วยเหลือเขา นั่นคือเตียโก้ ครอบครัวของเขารู้จักกัน พอรุ่นพ่อเคยเล่นด้วยกันครับ อีกคนหนึ่งที่ดูแลเขาเป็นอย่างดี คือเจมิลเนอร์ ที่มักจะมาแนะนำเรื่องการเล่นให้กับเขาแบบส่วนตัว สเตฟานบอกว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับเขามากๆ ทุกอย่างกำลังเป็นไปได้สวย แต่เขาก็ยังระลึกอยู่เสมอว่ายังต้องทำงานหนักต่อไป สเตฟานเลือกสัญชาติสเปนครับ เลือกทีมชาติสเปน เขาได้ยึดสัญญากับสโมสรออกไปจนถึงมิถุนายนปี 2027 โดยเจ้าตัวเปิดเผยว่าเขารู้สึกมีความสุขสุดๆไปเลย ที่ได้อยู่กับทีมต่อไป และหวังว่าจะได้รับโอกาสลงสนาม ผมมีความสุขสุดๆ ตื่นเต้นมากๆ ที่ได้เล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ต่อไป และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้เล่นด้วยกันอีกหลายปี ผมและครอบครัวของผมมีความสุขอย่างมาก ที่ได้จรดปากกาเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรแห่งนี้ นี่คือความในใจของเขาครับ เขาเป็นส่วนสำคัญในอนาคตของสโมสร ตอนนี้เป้าหมายของเขาคือการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอที่ลิเวอร์พูลและพยายามจะคว้าถ้วยรางวัลกับสโมสรแห่งนี้ให้จงได้ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ